ไม่เคยออกกล้องใช่ไหม ไม่เคยไลฟ์ชอบเขียน ไม่เก่งออกแบบ ลงคอร์สไหนดี ถ้าพร้อมลุย ถ้าพร้อมทำนิดหน่อยแนะนำ สิบหก คอร์ส เพราะในนั้นจะทำให้คุณทั้งเคยและเก่ง มันถึงถูกแยกเป็น สิบหก คอร์ส ถ้าอยากเก่งขึ้นแนะนำ สิบหก คอร์ส แต่ถ้าไม่อยากออกจริงๆอะครู ไม่อยากไลฟ์ชอบแค่เขียน แนะนำเสือนอนกิน ในนั้นจะมีวิธีการหาเงินโดยไม่ต้องออกกล้อง แล้วก็เขียนก็มี มีอีกหลายอย่างมากๆ แนะนำเสือนอนกินเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ ตอนนี้ สิบหก คอร์สคือ หมื่นเก้าพัน เนาะ หมื่นเก้าพัน คุ้มที่สุดก็คือซื้อแพ็ค หมื่นห้าพัน ไป ซื้อแพ็ค หมื่นห้าพัน แล้วได้ฟรี แปดพันแปดร้อย เสือนอนกินเท่ากัน หมื่นเก้าพัน แถมคอร์สเล็กให้อีกสักอันหนึ่งเดี๋ยวแถมให้ เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดโปรให้วันนี้ เฉพาะวันนี้นะ วันอื่นคือราคานั้นนะ ไม่มีจัดโปรแถมแพ็คอะไรทั้งสิ้นนะ ทำออนไลน์มาสักพัก มีคอร์สแล้วด้วย อันนี้แปลว่าทำออนไลน์พอได้แล้ว ถ้าอยากโตขึ้น อยากขยาย นิดหน่อยแนะนำแพ็คเซียน อย่าทำแบบมือสมัครเล่น ถ้าอยากโต แพ็คเซียนคือวันนี้ให้พิเศษที่เป็นแพ็ค สี่หมื่นห้าพัน จะมีระเบิดยอดขายกับ The Mission ให้ไปเลย สอง คอร์ส ซึ่งปกติคอร์สนี้คอร์สละ สามหมื่นเก้าพัน นะ วันนี้แพ็คเซียน สี่หมื่นห้าพัน แล้วคุณได้ฟรีอีก หมื่นแปดพัน ไง คุณจ่ายแค่นี้ ตรงนี้ไม่ต้อง แล้วเวลาเรียน เรียน The Mission ก่อน เพราะ The Mission จะปรับตั้งแต่ Mindset ตั้งแต่ How to ตั้งแต่เรื่องไลน์เรื่องยิง ad คุณจะเห็นภาพรวมของฉากการทำธุรกิจสร้างตัวตนทั้งหมด แล้วไประเบิดยอดขาย อันนี้คือ ad แบบที่นิดหน่อยยิง เพราะนิดหน่อยยอดขายร้อยกว่าล้าน ค่าการตลาดหรือค่ายิง ad ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคอร์สระเบิดยอดขายคือทำให้คุณมีผลลัพธ์แบบนิดหน่อย อ่าโอเค อยากมีรายได้ออนไลน์ จริงๆมีหลายอันมากเลยนะ ให้เป็นสองแพ็คละกัน เป็นเซตมินิก่อนแล้วกันเนาะ แบบราคาไม่ไม่ไม่แรงมาก ราคาคุ้มๆ นิดหน่อยแนะนำนายหน้ามินิคอร์สนายหน้านายหน้าตรงนี้ สองพันเก้าร้อย ทุกคน นายหน้าเสร็จก็จะมีเป็นพวก เอ ไอ มือใหม่ เพราะมันช่วยหาเงินได้ สองพันเก้าร้อย เหมือนกัน แล้วก็มือใหม่กดปุ่ม มือใหม่กดปุ่ม มือใหม่ตัดต่อ อันนี้เหมาะกับคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีด้วย แต่อยากมีรายได้จากออนไลน์ วันนี้ถ้าคุณอยากได้แพ็คนี้นะ จ่ายแค่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อันนี้คือสำหรับมือใหม่ไม่เก่งเทคโนโลยี ไม่เก่ง ไอ ที ไปเซตนี้ จ่ายแค่ แปดพันแปดร้อย ได้ สี่ คอร์สนี้ ถ้าใครอยากมีรายได้แบบ full option จริงๆ แนะนำแพ็ค สี่หมื่นห้าพัน บวกเพิ่มอีก หมื่นแปดพัน ใช่ไหม แต่คุณจ่ายจริงๆอ่ะแค่ สี่หมื่นห้าพัน แล้วคุณลงทั้งเสือนอนกิน แพ็ค สิบหก คอร์ส เพราะพอคุณทำเสือนอนกินคุณเห็นแล้ว โอ้โหนี่มันมีอีกหลายจักรวาลไว้ที่ฉันอยากเรียนรู้ แล้วก็มาค่อยๆทำค่อยๆฝึกใน สิบหก คอร์สสำหรับคนไม่เก่ง ไอ ที ไง คือรวมทุกอย่างใน สิบหก คอร์ส คือเยอะมาก ถาม ถามเพิ่มเติมใน ไลน์ ก็ได้ ทุก ทุกอย่างคือออนไลน์เรียนได้ตลอดชีพ คุณลืมก็มาเรียนซ้ำๆได้ ถ้าสมมุติว่าคุณเอาแพ็คนี้นะ แถมรอบสดให้รอบนึง ได้รอบสดไปเลย รอบสดมือใหม่ออนไลน์ ได้สองคอร์ส รอบสดอีกอันนึง รวมทั้งหมดเนี่ยน่าจะเกือบ เจ็ดหมื่น แต่คุณจ่ายแค่ สี่หมื่นห้าพัน จบ ถามเพิ่มเติมได้ใน ไลน์ นะคะ S I K R U N I Z Z N O I ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ ออกใบกำกับภาษีได้ ไปเจอกันในนี้เลย ซื้อเก็บไว้คุ้มมากๆ เพราะสุดท้าย ยังไงคุณก็ต้องเรียนทำออนไลน์อยู่ดี ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นิดหน่อยการันตี